หมักแตงยายรุ่น เก็บจะไปลงตลาด กำลังเป็นหมาก อันนี้จะเป็นเมนูอาหารเย็นวันนี้ท่านผู้ชมตำหมักแตงหนึ่งเฮ็ดแล้วก็ มีปิ้ง ปีกเป็ดเนาะแล้วก็ต้มเนื้อ กินง่ายๆ มามาพี่น้องจ๋า
เขาก็มี
สวัสดีท่านผู้ชม
อะไรอีก
สบายดียามแลงพี่น้อง ตอนนี้ห้างกระทุ่มกลัว ยายรุ่นน่ะไปเยี่ยงเขียนแต่หกโมงกับยายลี แต่แต่เว้นบ่ทันได้ตก
โคตรเหนียวเลยเขามัน
ขนาดอุ่นน้อยเดียวได้ค่ะ
อากาศฮ้อนฮ้อน ขนาดว่าค่ำมืดจังซี่น่ะ ยังฮ้อน กลางเว้นยังอยู่บ่ได้มันแดดฮ้อนบ่มีหม้องอยู่ จนได้เข้าไปอยู่ในห้องแอร์ แต่บ่มีบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อเด้มื้อนี้ อากาศร้อนแล้วบ่ค่อยอยาก ตำข้าวปุ้นแต่ตอนเที่ยง ข้าวเช้าก็บ่ได้กินหั้นก็สิมากินข้าวนี่ ยายรุ่นก็เมื่อนอนบ้านหลายมื้อแต่มื้องานก่อนงานบุญเพิ่นอีก หั้นก็ออกมามื้อนี้ เพิ่นก็ไปเยี่ยงเขียด ไปแถวทงนี่แหละกับยายลี แต่ว่าอากาศร้อนแบบนี้เขียดมันก็คือสิออกอยู่
จักเมื่อไปหัวโมง
เขาเยื่องได้เดี๋ยวเขาเอามาขายแม่นบ่ มื้อน่ะก็ ทางบ้านนาโมงน่ะเอามาขายหั่นเขียดน้อยถุงละ สิบพัน กีบ
โอ้ยพอชื่อ
บักหลายๆเนี่ยประมาณถ้วยน้อยนี่
เฮียงเมื่อยพูดเด้
ถ้วยอันนี้ อือ ข้อยเลยเหมาซื้อซอยเพิ่น
อืม
ห้าถุง
บ่ได้กินโดนก็คิดอยากอยู่
ยายเอามาหมกเมื่อวาน มีแต่เขียดน้อย กับเขียดละคำนะ
ก็คือส่งอาทิตย์พันอ่ะ
มื้อนั้นนะยายดำลงไปหาเหมือนหาแถวนาเฮานี่บ่ไปหากลางเว้นก็ยังได้บักหลาย
กลางเวนบ่
อือเขียดน้อยเขียดขาคำ มาขายยายรวยสี่สิบบาทบักหลายๆหนึ่งสองถ้วยพุ่น
อืม
อานาเจ้าของมาขายให้เจ้าของนา
เขาไปหากลางเว้นนะ
อืม
เขาไปสะแถวหม่องมันซุ่มอ่ะ
เข้าหน้าลงหน้า สุ่มตลอด
บ้านเฮาพี่น้อง กินอาหารตามฤดู
ว่าอยากแหย่ไข่มดแดงในสวนมื้ออื่น
ไข่มดแดงอัน ยายอันนี้มาขายข่อยเมื่อวานเมื่อวานหรือมื้อก่อนวะ เมื่อวานบ่
มีแต่ไข่ใหญ่บ่
อืมไข่ง่ายหลายอ่ะ
ไข่แม่นฝนตกไข่มันคือสีตรงเนาะ
ค่อยติดเบิ่งนะว่ามัน หกขีดบ่
อืม
หกขีดเจ็ดขีดเนาะ ร้อยเศร้าบาท ค่อยแช่ในตู้ยังบ้านได้กินอยู่ มื้อนั้นเอามาก้อย ไข่มดแดง ฮ้อนพี่น้องอยู่ยาก ฮ้อนแถวฮ้อนว่าเด้อ มื้อนี้ฮักกับวันที่หนึ่ง มีนาก็เริ่มฮ้อนแล้ว
ยังหอนซ้ำนี่เนาะ
มันก็สิเริ่มฮ้อนมีนาเมษาในปกติ
ดี
อืม
เมษานี่สิซ้ำเลยนะ
ไม่ไหว
สุดเยะ
ฮ้อนมันเป็นหวัดเด้ อืม อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อย หลานน้อยก็เป็นหวัดบ่มีรู้สึกว่าเป็นหวัดเจ็บคอตั้งแต่เมื่อวาน เพราะเพราะหยังเพราะว่าเวลาร้อนแล้วเรากินน้ำเย็นหลาย กินน้ำเย็นอยู่เบิดมื้อมื้อนี้ก็ดี
แม่นนะ
กินผู้เดียวเบิดบักโมอีกสองลูก เอาโมไปแช่เย็นมากตื่นมาก็กินต่ออีก มันร้อน กินแต่น้ำ บ่กินฮอดข้าว มื้ออื่นวันอาทิตย์พี่น้องวันตลาดแต่ว่าบ่ได้มีหยังขายบ่มีเนาะ ของยายรุ่นก็ จักมีหยังเล็กๆน้อยๆของบ่มีก็มีแต่หมักถั่ว หมากน้ำก็เก็บเมื่อวานขาย แต่หมักถั่วก็บ่ได้เก็บ หมากน้ำก็เก็บขายหมาก เขือเทศก็เก็บขายเบิดแล้ว
จังหวะสมจริง ถ้ากินมันเป็นหวานหวาน ใช่ไหม
ร้อนแบบนี้นะเปิดพัดลมบ่ได้เย็นจักดี้
มันเป็นไอเนาะ
เพราะอายมันร้อนอากาศมันร้อน เราเปิดมันก็วุดๆๆๆอยู่มันบ่เย็นเด้ มันสิบ่มีความเย็นมันก็ลมร้อน
นอนใช้หางเลย
มื้อนี้บ่แม่นสี่สิบกว่าองศาบ่
จังหวะบ่ได้เบิ่งเลย
อือ โทรศัพท์นี่บ่ได้ใช้งานนี่อยู่ในกระเป๋านี่ร้อนว่าซั่น
เบิ่งก่อน
อืม จนเฮ็ดหยังบ่ได้
สามสิบเอ็ดตัว
บ่กลางเว็นนั่น
อืม
บ่แม่นเกือบสี่สิบ สี่สิบกว่า
จน
อากาศร้อน
จนจากใบเนาะ
มื้ออื่นว่าสิพาเด็กๆลงไปพู้นแหละ ไปเล่นน้ำของแม่น้ำโขง
หากระแป้งบ่
ว่า อื้อมันร้อน
ไปจนจนมึง
บ้านเฮาบ่มีทะเลพี่น้อง แม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดก็คือแม่น้ำโขง
ก็เห็นแล้วบ่เบ็ดนะ
มองหาปลามองเล่นน้ำหึ
เบ็ดไฟมือไม่เห็นแล้วมั้ง เห็นเบ็ดประหลาด
ไปหางมหอย ไปงมกระปูแป้น
ฟอกกันแดดแบบ
น้ำมันลง
คือทาสีบ้านหรือทาใส่ตัวนะ ฟอกคักๆจั่งไป กลับมามันสิออกร้อน
เช้าแสงงานกับเมื่อ มาก็กินข้าวปุ้นแล้วก็เมื่อ คุณยายมานอนบ้านเพิ่นสินอนได้บ่มื้อนี้มันร้อน เพิ่นเมื่อซักเสื้อผ้าเพิ่น แล้วก็บ่ได้ออกมาเลย นอนบ้านน้ำแสง
ตื่นเช้าแล้วพะวอโลดเราอะ
อยู่นี่เราเคยนอนห้องแอร์นะว่าตาอากาศช่ำหนึ่งแล้วนอนห้องเปิดแอร์ให้ บ้านนี้เคยอยู่ห้องแอร์มันอยู่ บ้านเปิดพัดลมบ่ได้แล้วร้อนบัดนี้
ยามฮ้อนอีต้นเล็กน้อย มันดูยาก
เนี่ยนะ หลานหน่อยนะ
อืม
บ่ได้นอนสองมื้อเมื่อวานก็บ่ได้นอนเบิดมื้อ
เปิดพัดลมก็บ่ได้บ่
นะ
จนค่ำมันร้อนแล้วมัน
อืมดูบ่ได้
อยู่บ่ได้
เอาแล้ว
มันเหือน ตั้งแต่ตื่นมามันบ่ได้นอนเลยจนค่ำ
อืม
มันอยู่บ่ได้ บัดนี้พัดลมพัดบ่เปิด เพราะว่ามันเป็นหวัดเป็นหวัดพัดบ่เปิดบัดนี้มันร้อนมันอยู่บ่ได้
อืม
เพิ่นก็เอาลงไปนอนอยู่ทั้งห้องครัว มันเย็นๆแน่เปิดพัดลมมันจังได้นอนบางค่ำเนี่ย
คือส่ำลูกข้อยอีไข่มุกแล้วก็นอนยาก
ขนาดผู้ใหญ่ก็ยังอันนั้น
นะ
ไคแน่แล้วบ่จักซั
โอ้ยมันแหละแล้วนะ
เปิดพัดลมอิหยังนะ
มึงไง มันเปิดนอนบ่ได้หรอกอันนั้นน่ะ มันก็หายตายเลยแล้วมันฮ้อน
มันสิใหญ่
มันร้อนมันสิไปอยู่ได้
อืม มันก็หายไปเล็กน้อย
ปะตุนแล้วว่านอนอีกก่อนอย่าเพิ่งออกแล้ว
เงียบคักเงียบแน่เลยผมมีลมเลย กลางเว้นยังซ้ำนี่มึงในเฮือครับ เออกลางคืนยังซ้ำนี่กลางเว้นแฮง ร้อนก็ต้องทน เพราะบ้านเธอยังไม่เสร็จ สิติดแอร์ก็บ่ได้
ให้สิติดใส่เถียงนาก็บ่ได้
ยุคนี้ส ยุคนี้สมัยนี้นะพี่น้องเนาะคันมีบ้านดีๆเนี่ยก็ ติดแอร์ติดแอร์ก็หมื่นกว่าบาทนี่แหละ ก็ใครแน่อยู่มันก็เย็นเนาะ ร้อนส่ำใดก็ยังพอเอาอยู่อยู่ถ้ามีแอร์ แต่ว่าพัดลมบ่ได้เด้อ ร้อนเปิดพัดลมใกล้ก็ร้อนคือเก่า ดีแต่อยู่บ้าน บ้านเฮาค่าไฟมันบ่แพงปานใดเนาะมันก็ธรรมดาอยู่ คืออยู่ไทยเขาเจ้าค่าไฟแพง คันติดแอร์นั่นก็รวมค่าน้ำค่าไฟเอ่อค่าไฟค่าใช้จ่ายอะบาทบ่ต่ำกว่า สองพัน แล้ว
อืม
อยู่บ้านเฮาก็ถือว่าธรรมดาเลยพี่น้องบ้านบ่มีหรอกแอร์สองตัว แล้วก็เครื่องปั่นไอติมก็ปั่นซุมื้อแล้วก็เปิดไฟคอกหมูเปิดไฟสวนน้ำแล้วก็ใส่ไดโว
ได้น้ำอีก
สูบโพดผักเบิดมื้อ
ตู้แช่สองหน่วย
เออตู้แช่ตู้แช่สองแล้วก็ตู้เย็นหนึ่งเครื่องทำน้ำเย็นอีกก็หนึ่งเครื่องซักผ้าอีกหนึ่งปั๊มน้ำหนึ่งอืมใส่ไฟหลายอยู่
ป๊า
ไฟนี่ก็กลางคืนนี่ก็เปิดรอบๆบ้านเนาะบ้านสวนก็เปิดตลอด แต่ว่าเดือนหนึ่งก็คือหนาวๆสิมันก็บ่ค่อยแพงดอก อืม
หนาวหนาวพัดลมเราก็บ่ได้เปิดเนาะ
บ่ฮอด อ่าบ่บ่ฮอดห้าร้อยเนาะคันอันนั้นแน่ก็ประมาณหกร้อยคันร้อนๆก็หกร้อยเจ็ดร้อยแค่นั้นบ่ได้ฮอดพันแต่บ้านเฮาถือว่าแพงเด้ค่าไฟแบบหกเจ็ดร้อยนี่ว่าแพงสุดแล้ว
ไหว
อืมเฮือนยายมาน่ะ เดือนหนึ่งแล้วเสียแค่บ่ได้ฮอดห้าสิบบาท
อืม
แล้วมีตู้เย็น
ก็ถือขึ้นขนาดนั้น
แต่กี้อยู่บ้านแสงบ้านคุณยายอ่ะ เดือนหนึ่งก็เสียบ่ได้ฮอดห้าสิบบาท อืม เดี๋ยวนี้เขามาทำอันเปลี่ยนหมอใหม่แล้วเขาบอกว่าหมอเสีย นั่งกับเมียนทั้งตู้เออบทั้งตู้แช่ทั้งตู้เย็นสองหน่วย ค่าไฟว่าเดือนหนึ่งบ่ฮอดห้าสิบบัดนี้เขามาตรวจแล้วเขาบอกว่าอันหมอหมอหมอจ่ายไฟมันเสีย เขามาเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวนี้ก็สิอันนั้นแน่อยู่เนาะ
มันเสียประมาณ
ก็สิหลายร้อยอยู่
แสนหกสิบแสนเจ็ดสิบเดือนก็
สองร้อยกว่าบ่
อ่ะสองร้อยไป
แต่บ้านเฮาว่ามันแพงส่ำเนี่ย บ้านบ่มีนะแพงสุด
แถวละแวกนี้เนาะ
บ่แม่นแพงสุดในหมู่บ้านเด้
อืมเรือนอื่นเขาบ่ได้เปิดไฟด้วยซ้ำนะ
เพราะใช้ไฟหลาย บ้านอื่นเขาประหยัดไฟเข้ามาแล้วเขาปิดเงียบเบิด
อันนี้ยังเสียบอยู่
แอร์ก็ปีนี้ก็ส่วนใหญ่ก็บ่ได้เปิดดอกห้างก็สิมาเปิดนี่แหละมื้อสองมื้อนี่แหละมันร้อนอยู่บ่ได้ห้างก็สิมาเปิดแอร์
คันบ่คัน
เฮ็ดอันนี้มันยากออกเลย
เออมันยอมมันแย่มเลยนะ
มันก็ยังออกอยู่
ออกบ่หลาย
หน่อย
อืม
ของข่อยก็บ่ได้ไปส่องเบิ่ง เอาสิออกบ่หลาย ออกตามกอก
ธงมันเริ่มเหี่ยวแล้ว
เก็บเก็บเมื่อวานเนี่ยเมื่อเช้าเมื่อเมื่อหาเธอเมื่อเช้าเมื่อวานเมื่อวาน เก็บเมื่อเช้าน้อยพอแล้วมันบาน เก็บเมื่อยายแถวลงวัด
ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนแล้วก็อยู่ยาก บ่มีหม้องอยู่
ไปปูสาดนอนอยู่เพราะ
กูมันก็บ่ได้เย็น มันบ่มีลม มีปีที่แล้วที่ร้อนจัดที่สุด ร้อนกว่าทุกๆปีเนาะสี่สิบกว่าองศาซุมื้อ
กลางเว้นนั่นเนาะ
ร้อนจนแบบ อยู่กันบ่ได้อ่ะคิดเบิ่งอ่ะ อยู่ในต้นไม้ก็อยู่บ่ได้มันเป็นอายวุดๆๆอยู่
ห้องแอร์ห้องเดียวนะนอนเป็นหกเจ็ดคนเลยปิดหัวปิดตีน
อืม นอนเข้าไปอยู่ห้องแอร์เบิดหกคนเจ็ดคน อัดกันอยู่ห้องแอร์ ไผมัน
ชุด
นั่นแหละพี่น้องจ๋ามาเนี่ยก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี
ไปดี